บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลาวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังขจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอัตโขเตตาเทวตาเสยถาปินะ นามะภลวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหิตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตระโคภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคัง อินทขีลังอุหัจจะมะเนชาเตจารันติสุทาวิมะลาจักขุมะตาสุทันตาสุโสนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตมะ คะมิสันติอปะ อปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินา อนาคะตะมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิส สามิ ภิกขเวเทวากายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวากายานัง นามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังนามาสิกะโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสมิยัตถะ ภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพรัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหา วะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสันนะมะนาวิลาเผยโยปัส ปะจะสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตอาจัตตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปะ ปาตุระหุ ญาณังอมนุสสาณทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสัตตังเอเก สหัสสานังอมนุสสาณมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาพุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสาสะ หัสสาวะยะขาภุมมากัปปิลาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนางชสหัสสาเหมะวตายะขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนาง สัตตาสาตาคิราติสหัสสายักขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสรสะสหัสสายักขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายักขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนางกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสะนิเวสนังผุยโยนังสตสหัสสังยักขานะ ปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาขะสมิติงวะนางปุริมันจัทิสังราชาทตารัตโถปะสา สติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามา มหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนาง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปัสสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปะสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชยสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจตโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัททัลละมานาอัตถังสุวะเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูไวจะนิกาสทามายากุเทนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโต สหจันทโนกามะเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะนะปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจ สิโข เจวะติมพโรสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง อัฏฐาคูนาสภา นาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตาราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาขสมิติงวะนัง เยนาคราเช สหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทเทวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา พาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคสา เวปะจิตติ สุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสะตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนายหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุง สมา สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโยวาโยตถาคโมวรุณาวารุณา เทวาโสโมจะยสัสสิสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยสัสสิโนทะเสเตสตถากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูป นิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสูนังวสโวเสโทสักโปสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทะทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมะ มานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมมา ปุพพนิผาสิโนวรุณาสหธรรมะจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเสสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะ เสเนสิโนทัสเสเตตระทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาคิขาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะยะไขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชา มิสกาจะยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสัตวสติ ทะเสเตสรทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกัมมุภิกขุนางสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทะเสเตทาทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมะมานาอภิกัมมุภิกขุนางสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนะตาวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสทิสาสหปาวุฒ ชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาตะตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทิต ทิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมูจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันนหะเสนังอเปสยิปานินากตละมาหัจจะสรังกัตวานะ เพระวังยถาปาวุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุวทาวติสังกุโถอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เตจาอาตปปมะกรุง สุตวาพุทธศาสนังวีตา ราเคหิปกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ